เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเตาฝัง อินดักชัน จาก ELECTROLUX ค่ะ รุ่นนี้ อี ไอ พี แปดหนึ่งสี่หก นะคะ ขนาดหน้ากว้างถึง เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะพี่จูขา ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายระบบสัมผัสนะคะ สแกน จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ใช้เพียงปลายนิ้วมือสัมผัส ก็นี่ด้านนี้เลยนะคะนี่ ตัวหน้าของเขานะคะจะเป็นกระจกถึง สี่ ชั้นเลยทีเดียวนะคะ ช่วยระบายความร้อนชะลอความร้อนจากด้านล่างนะคะ
ค่ะ
เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เวลาเราทำงานใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยแบบชะลอความร้อนจากที่เราแบบ อาจจะร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะเขาอาจจะปล่อยมันแค่ ยี่สิบ องศาเท่านั้นเองค่ะพี่จู
ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถนะคะใช้ภาชนะใหญ่ได้นะคะโดยใช้ความร้อนของสองเตาเนี่ยค่ะเชื่อมต่อหากันนะคะรูปทรงสวยงามนะคะเรียบไปกับเคาน์เตอร์เลยเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะฟังก์ชันตั้งกะตั้งเวลานะคะสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า นาทีนะคะเมื่อจบแล้วจะมีเสียงเตือนค่ะคือไม่ต้องกลัวนะคะว่าหม้อจะไหม้เพราะตัวนี้นะคะเขาจะคอยเตือนเรานะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถเปลี่ยนระดับความร้อนได้ด้วยค่ะด้วยหัวเตาทั้งหมดนะคะเป็นฟังก์ชันอุ่นอาหารพร้อมๆกันอ่านะดีมากค่ะต้องการหยุดการทำอาหารนะคะกะทันหันชั่วคราวอะไรเงี้ยนะก็คือเรียกว่าเป็น
โอ้โห อ่า อ่าสะดวกสบายไปอีก
safety ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วก็อัจฉริยะด้วย
อ่ามีไฟนะคะมีไฟนะคะแสดงนะคะสถานะแล้วก็เพื่อความปลอดภัย